โยซ่าวันนี้วัยรุ่นเมกาวันนี้วัยรุ่นดูไบวันนี้วัยรุ่นชาวไทยคุณกันด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า projectbloodstrike นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนวคล้ายๆกับ Call of Duty WARZONE Mobile หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นเกมแนว FPS นั่นเอง นะฮะท่านผู้ชมนะมาเราจะมาเล่นแบบว่าโคตรตรึงโคตรก๊อตกันเลยนะครับท่านผู้ชมมีการจัดโหลดองโหลดเอาอะไรพวกนี้ด้วยนะท่านผู้ชมนะใครที่อยากเล่นนะครับแนะนำให้ย้าย store ไปที่ในส่วนของประเทศอเมริกาหรือว่าฟิลิปปินส์หรืออินโดนีเซียนะฮะท่านผู้ชมนะจะสามารถโหลดเกมนี้ได้นะครับท่านผู้ชมนะทั้ง iOS แล้วก็ Android เลย ว้าวโคตรตรึงเฮ้ยอันนี้เรามาเล่นกันเป็นทีมนี่ว่าคนดูเฮ้ย เอาว่าเราลงกันเป็นทีมนะดูซิว่าพวกไอ้เจ็กซ์มันจะอยู่กันในนี่ไหม โคตรตรึงโคตรตรึงเฮ้ยผมไม่อยากลงเป็นทีมผมอยากลงไปเดี่ยวๆอ่ะคนดูนะมันไม่ค่อยตรึงเท่าไหร่เลยเป็นทีมอ่ะแป๊บนึงออกดีกว่า ไหนออกตรงไหนวะ เฮ้ย ออกตรงไหนนี่ basic reset ไม่ได้เอ้าออกไปได้เหรอ โอเคออกไปได้ก็ช่างมันนะคนดูเล่นมันอย่างนั้นแหละ เฮ้อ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  เพื่อนเราอยู่ไหนกันหมดเว้ยเฮ้ยเราเอาโดรนมาด้วยเหรอเนี่ย ใช้โดรนดูได้ด้วยนะคนดูนะนี่เอาโดรนพ่นสารเคมีสามารถที่จะสลับ skill ได้นะครับท่านผู้ชมนะสลับ skill ได้นะครับแต่ผมจะเอา เจ้าตัว ตรงนี้มาแล้วกันเนาะเป็นแบบว่า missile นะครับไว้เคลียร์นะครับเคลียร์พื้นที่นะเกิดตรึงเว้ยมาแล้วว่ะ ตามเพื่อนหน่อยละกัน ดูสิ มันลงไหนกันหมดวะเฮ้ยตามไอ้จิ๊กแล้วกันคนดูตามไอ้จิ๊กมันเนี่ยเฮ้ยจิ๊กมันลงแล้วว่ะ เอาว่ะเอาว่ะจิ๊กมันพาลงแล้วว่ะคนดู มึงกวนตีนไงจิ๊ก มันลงกลางๆลงกลางๆเนาะลงตามมันแหละคนดูมันไปไหนเราไปนั่นแหละ โอ้ตรึง มาว่ามาว่าเออจิ๊กพาไปนู่นเลยเหรอ ได้อยู่นะไม่ได้กลัวหรอกครับคน
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว
ดูนี่มันลงผมก็พร้อมลงอะบอกเลย อุ้ยมันลงลีลาเว้ยไอ้หนุ่มไอ้นายคนนี้ไป ถ้าเล่น4คนนี่น่าจะได้เจอคนเยอะอยู่หน่อยนะครับท่านผู้ชมนะ เย่โกตรึงโกตรึง ไลค์มาครับอยู่ไหนกันหมดนะน้อง อยู่ไหนกันหมดครับน้อง หมอนแมน ปีนเลยครับปีนตึก ว่าปีนไม่ได้ เฮ้ย เปิดตัว โอ้ ของดีนะนี่นะโอ้ snipe มาคนดูเฮ้ยเปิดมาได้ snipe เลยว่ะ snipe มาใช้เลยเหรอ เก็บไปก่อนครับตรงนี้ เฮ้ย โอ้ ของดีนะนี่ สวยสวยเก็บ let's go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  ตรงนี้น่าจะปืนดีนะในผมว่านะ โอเคปืนนี้เปลี่ยนสักหน่อยแล้วกัน ผมเอาปืนสีน้ำเงินนะเพราะปืนสีน้ำเงินมันดีกว่าปืนสีเทาปกตินะครับ ว้าว อยู่ไหนกันหมดนะสุดรอโอ้มีคนเริ่มเก็บของกันไปเกือบหมดแล้ว โอเคสวยครับพี่โคตรึงโคตรึงให้มี search ตรงนี้ได้มาลองไปหาดูนะครับตรงนี้มีอาจจะมีของอยู่นะตรงนี้ ไหนวะ โคตรึงโคตรึง เดี๋ยว zipline หน่อย ประตูอยู่ไหนทางเข้านี่ไง โอ้เพื่อนเราตุ๋ยหมดแล้ว หมอนแมนอันนี้เนี่ย AK เลยนะครับเฮ้ยโอ้โหของดีตัวเนี่ย เฮ้ย เอาว่ะ โกตรึงโกตรึง sniper rifle กระสุนนี่ เดินหาทางนี้ก่อนเอ้ยจะ โอ้แค่พกนี้ผมก็โหดแล้วคนดูอันนี้ผมไม่ได้เอาไรเฟิลมานะ เดี๋ยวหาของไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ไอ้เพื่อนเรายิงกับใครวะน่ะ เพื่อนเรายิงกับใครวะน่ะ ไม่น่าจะมีคนน็อกแถวนี้ถ้ามีแล้วผมได้ยินเสียงตีแล้วกุกกักกุกกักกันแล้ว โอ้ยมีบอมด้วยว่ะ <laughs> บอมบายาบอมบาเย่ โอเค เฮ้ย skill นี่ว่ะเมื่อกี้นี้ นี่ skill โอเคเก็บไว้เก็บไว้ skill ต้องใช้นะครับคนดูนะ ไม่มีตู้เย็นก็ไม่เห็นเป็นไรขอแค่มี skill พอ ปั๊บ zipline ขึ้นครับให้เพื่อนเราไปก่อนเลยผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ ไปช้าก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ skill เก็บมาโอเค3 นาทีหนุนถึงมันจะนั่น ฟู หัวใจส่งถึงการอู้อู้เย่เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงตีนนั่นไง เฮ้ยเอาดิเอาดิ เอาดิน้อง นี่ดินี่ดิ นี่ดินี่ดิเป็นไงล่ะล่วงดิครับ นี่ดินี่ดิเป็นไงล่ะล่วงดิครับอย่าแหลมอย่าแหลม ถ้ามันยิงผมไม่ตายนะนัดหลังเนี่ยคือมันตายแทนนะครับคนดูนะ โอ้ BloodStrike drop เลยครับ เดินจุกหลบนะเดี๋ยวโดน snipe ยิงเดินถ้ายืนนิ่งๆโอเค skill ได้มาแล้วนะครับถ้ายิงตัวหนึ่งมันจะได้ skill มาใช้เลยนะ โกตรึงโกตรึงไปดิ เฮ้ยอยู่ไหนกันหมดครับน้อง ไหวก็มาเลย ปิ๊บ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 อ้าว อ้าว ลิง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 ตายไปดิ ตัวตึงเปลืองกระสุนอยู่นะอย่างเงี้ย มัน take down ได้เลยไหมวะคนดู ไม่ได้ BloodStrike อีกแล้วครับ SMG มันเพื่อนเรายิงกันอยู่นู้นนี่หว่าปล่อยมันครับคนดูผมไม่รีบ โอ้ เพิ่มเลือดนี่หว่า <laughs> บากา ไปคนดู อ้าวหุ้ยจะ ได้ เลยครับจ่า ได้เลยครับจ่าโคตรตึงโคตรตึง วงมาแล้วนะคนดูนะตอนนี้ เปลี่ยนเลย ครับ skill สกง skill ammo ไป let's go วิ่งยาวๆเลยนะตอนนี้ วงมาแล้ว <laughs> วงมันจะเด็กแล้วเฮ้ยวิ่งหน่อยเฮ้ย เกิดตรึงเกิดตรึงตอนนี้วิ่งอย่างเดียวนะครับคนดูนะ ไม่สนอะไรนะตอนนี้ วิ่งยาวๆ เฮ้บอย แค่เราสบตากันเราก็ฟืบหัวใจส่งถึงกันอู้อู้เย่ปิ๊บปะดิปิ๊บปิ๊บ ฟิวฟึบปิ๊บปิ๊บพร้อมกันนี่ง่ายได้ ไปครับไปครับเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตัวอะไรมาน่ะ อยู่ๆก็มีคนลงมาอยู่ๆก็มีคนลงมาให้ยิง บอสนะนี่อย่างงี้ดูจากทรงแล้ว มันลงมาทำไมวะ เก็บ skill คนดูนะตอนนี้ SMG ammo อ้าวยิงเจาะกะโหลกสวย สุดเต็มแล้วเกาะไอของเราเต็มแล้ววิ่งไปหาเพื่อนก่อนนะคนดูนะ ไปไป เฮ้ยโอ้โห ของดีตัวนี้ มีคนยิงกันอยู่แถวนี้นะผมค้นหา BloodStrike ก่อน เผื่อมีของอะไรดีๆให้ใช้ โอเคไป วิ่งยาวๆฮะ เรากดเลือกได้นะในฝั่งซ้ายใช้ skill อะไรพวกนี้นะครับ เพื่อนเรากำลังยิงอยู่เลยนะแต่ผมไปสวมบทกับเพื่อนก่อน ไปไปไปอยู่ไหนกันหมดครับน้อง เพื่อนเรากำลังยิงอยู่ตรงนี้เลยนะมีคนนั้นอะ มีคนนั้นอะเพื่อนเรากำลังใส่เลย เออมันมี scanning area ว่ะ สวยเพื่อนโอ้เพื่อนเราเก็บไปแล้ว ทำดีทำดีทำดี นี่ศพอยู่ตรงนี้เลยศพอยู่ตรงนี้เลย ตอนไหนผมไม่เก็บด็อกคนดู ตัวตรึงโอ้ยของไม่ work ว่ะไปดีกว่า BloodStrike เจอยาว่ะคนดู เปลี่ยนเลย rifle ammo สแกนก่อนนะครับเผื่อมี skill ดีใช้นะ skill มันเก็บได้6อันนะครับ โอ้ยิงหัวว่ะ โอ้ยมีแล้ว เอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนไก่นี้ได้นี่โอเค นี่ครับ skill มันก็จะมีจัด rank ด้วยนะถ้าเป็นสีทองนี่มันจะโหดกว่านะครับแล้วก็ลองมาเป็นสีม่วงและสีน้ำเงินนะครับ
Enemy spotted. Taking fire.
อยู่ไหนกันหมดครับอยู่ไหนกันหมดครับ เฮ้ยเอาโหมีคนลงมา มีคนลงมามีคนลงมา เอาดิซ้ำซ้ำโคตรึงโคตรึง
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว
BloodStrike สแกนอีกครับมาดูนะอันนี้ผมไม่อยากยืนนิ่งเลยว่ะเดี๋ยวกูโดนยิง โอเคเฮ้ยโอ้โหหิวเลือดว่ะอ้าวไอโอปะโถเว้ย มันเอ้ยเมื่อกี้นี่ผมกำลังจะเก็บของเก็บเลือดเก็บอะไรเลยนะ skill เลือดเมื่อกี้เนี่ย อันนี้เชอร์คิว playing status heal regenerate เอามาเข้าอันนี้ดีกว่า สวย ไปเข้าวงก่อนนะคนดู จำเลยเดนาทีนี้ เกิดตรึงเกิดตรึง ยิงลองนี้ครับน้องอย่าเออ เฮ้บอย ไล่กันเลยก็ไล่กันเลยนะเนี่ยคนดู เพื่อนเรายิงแล้วเพื่อนเรายิงแล้วมุมนี้แหละ เฮ้ยหรือว่ามุมนู้นวะ มุมนั้นน่ะเพื่อนเราไปอยู่อะไรตรงนั้นวะ ไม่ไปหรอกไปใกล้นี่ดีกว่า อยู่กันกับหมู่เยอะๆดีกว่านะคนดูนะ <laughs> เกิดตรึงเกิดตรึง อยู่ไหนนะสุดหล่อ
Head to the target. Taking fire.
อยู่ไหนกันหมดครับน้องเฮ้ยมันไม่กล้าโผล่มาเลยว่ะเฮ้ยมันรู้ว่าพี่โหดเกินไปหรือเปล่าวะ ฮัลโหลพี่ไม่กัดหรอกน้องออกมาเถอะ
Grenade in play.
อยากยิงคนน่ะ ยามันก็จะเป็นสีแบบสีส้มน่าจะดีกว่านะ อ้าวเพื่อนเราเก็บสัตว์สีเลยว่ะแถวนี้เฮ้ยมีปืนอะไรให้เก็บบ้างเนี่ยปืนทองไม่มีเลย เพื่อนเราติ๊กแล้วนะครับตรงนู้นมีการยิงกันอยู่นะฮะ นู่นไงนู่นไงนู่นไง
Enemy spotted.
เดี๋ยวผมหามุมยิงดีๆก่อน
Taking fire. Enemy spotted.
นี่เดนี่เดนี่เด พี่โดนใครเลยวะเฮ้ย
Entering assassination state.
Scanning area
Missile bombardment on its way.
กุดหลัก ลงเลยเด็ครับบอมตรงนั้นน่ะ
Weapon here.
เออมันมีเครื่องยิงอยู่นะแถวนี้ บุ้ม เดี๋ยวเครื่องยิงมันแตกแล้วเมื่อกี้นี่
Enemy
สวยเพื่อนโอ้โหเจอบอมผมลง KO ทีเดียวเลยว่ะเก็บหมดแถวนั้น
Enemy squad wiped out.
กระสุนว่าผมจำเป็นต้องหากระสุนก่อนนะตอนนี้ เดินโยกก่อนเดี๋ยวโดนยิง <laughs> เดี๋ยวโดนยิงแตก เอาโยกไก่โพดไอ้เหี้ยรุดเลย เฮ้ยโอ้โห อายิงกูมา ไอ้ยับหลบก่อน เอาดิเอาดิ นี่ดิเป็นไงล่ะล่วงดิ เราจะหิวของไม่ได้นะคนดูนะของเต็มแล้วตอนนี้ช่วยเพื่อนเรายิงกัน ไปไปไป ไอ้ตีเราแม่งตึงจัดเลยนะเนี่ย เหลืออยู่7 คนแล้วนะตอนนี้ เอาว่ะเอาว่ะ
Weapon here.
แถวนี้ไม่น่ามีนะผมว่า เกิดตรึงเกิดตรึง อยู่กันด้านบนเหรอ ไปเลยเด้ SFGMO ผมเก็บพยายามเก็บให้มันนั่นนะโอ้ยมีคนหลุดคนหนึ่งนะฝั่งเรา ไปเลยเด้เจ๊ก ไอ้นี่มันฟาร์ม <laughs> ไอ้นี่มันฟาร์มของมายุทธเลยเนาะลูกพี่ พี่คือคักเทฟาร์มมายุทธไม่ย่อนเลย เออมันยิงจากฝั่งนู้นนี่หว่าเพื่อนเรายิงจากฝั่งนู้นไปวิ่ง ตามเลยเดี๋ยวครับ มือเปล่าวิ่งครับรัวๆ เหลือกี่คนเหลืออยู่7ตี้เหรอ7ตี้10 คน
Enemy spotted.
แล้วผมหาตัวเจอผมยิง นี้ได้นะ ยิง anti-air ลงไปได้
Toxic grenade in play.
ไหนอยู่ไหน สวย โคตรตึงโคตรจัดโคตรสุด เฮ้ยจากมุมนู้น จากบนเขาเหรอโอเค จากบนเขาใช่ไหม นี่เลย area ออนไลน์เฮ้ยโอ้โหปืนดีอยู่นะเนี่ย ตับเลยครับ เอ โหลดศูนย์เลย
Turret activated.
ลงไปแล้ว anti-air ผม ต้องมีโดนบ้างแล้วไปเลยพวกดันเลย เอาว่ายิงกันนวลเลยนะตรงนั้นน่ะ
Taking fire!
สวยสวยสวย คาซากิแม่งตึงจัดเลย หาดูก่อนนะตอนนี้คนดูผมไม่รู้มันอยู่ตรงไหนกัน เงี้ยว เงี้ยวเฮ้ยเพื่อนเราตาดีแท้ นี่เดนี่เดนี่ล่วง อย่านะน้องอย่านะน้องเดี๋ยวร้องนะจ๊ะ <laughs> ว่าวงมาแล้วไอ้เหี้ยทำไมพามาตรงนี้กันวะ พี่วงมันมาตรงนี้ เข้าวงก่อนนะคนดู ผมไม่ได้หาอะไรแล้วแถวนี้ผมว่า ของผมฟูแล้ว โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอยิงเจอยิงเจอยิง อย่านะน้องเดี๋ยวท้องนะจ๊ะอ้าว นี่เดนี่เดเอาดิเอาดิ ไม่ต้องสไลด์ไม่ต้องสไลด์คนแน่นอนโอ้โหโคตรตรึงชนะเฉยคนดูที่หนึ่งมา เอาเรื่องจ้าเอาเรื่องนะจ้าโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Project Sport Strike นะท่านผู้ชมนะเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่แบบว่าจะมาเล่นจะมาอะไรนะครับก็มาโหลดเล่นกันได้นะครับลิงก์อยู่ในล่างคำบรรยายใต้คลิปนี้เลยนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าต้องเปลี่ยนไปในส่วนของ Store ประเทศ อเมริกานะครับหรือว่าอินโดนีเซียมาเลก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะสามารถโหลดมาเล่นได้นะครับiOS เหมือนกันนะลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับสำหรับพี่โคก็ตัวเลยก่อนนะครับใครต้องการทำเว็บเติมเกมดีๆว่าจะเป็น RoV PUBG Mobile Genshin Impact Free Fire Valorant Diablo Immortal War 2 Roblox ก็ไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะเติมถูกเติมดีเติมไวเติม24ชั่วโมงการันตีผู้ใช้งานออนไลน์ official ถึง 300,000 คนโดยเฉพาะทุกเกม Valorant นะท่านผู้ชมนะถูกกว่าเติมตรงแน่นอนนะครับถ้าเติมกับเว็บ Richman Shop เนี่ยถูกกว่าเติมตรงประมาณ 50% เลยก็ว่าได้นะครับไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะจ๊ะ สำหรับวันนี้บิ๊กโคขอตัวลาก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับบิ๊กโค Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่จ้ะบายจ้าเกิดตรึงเกิดตรึง
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว